รวยแล้วรวยอีกวันเกิด อั้มพัชราภา ได้ดอกไม้เงินสดมูลค่านับไม่ถ้วน ลั่นยินดีรับทุกปี ใครบ้างไม่อิจฉาอั้มพัชราภากอดดอกไม้เงินแสนช่อโตของขวัญวันเกิดสุดพิเศษจากคนพิเศษ ชอบมากจนยิ้มไม่หุบลั่นเองยินดีรับทุกปีเลยแบบนี้ ของขวัญวันเกิดแบบนี้ขอเกิดทั้งปีเลยได้ไหมสำหรับซุปตาเบอร์หนึ่งอั้มพัชราภาชัยเชื้อ ถูกเซอร์ไพรส์วันเกิดอายุครบ 45 ปี โพสต์รูปกอดช่อดอกไม้แบงค์พันราวแสนบาท ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว @อัลแพตราป้าระบุข้อความว่า ขอบคุณมาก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 นะคะ ช่อดอกไม้เงินแบบนี้อ้ำชอบมากเลยค่ะ ยินดีรับทุกปี @พาแนงชิต้าอัครสัปตาดา @พาแนงชิต้า__ไทยแลนด์ขอให้สินค้าขายดีมากๆนะคะ โดยผู้มอบของขวัญสุดพิเศษนี้ได้แก่บอสหน่อย CEO ธุรกิจอาหารเสริมปนัญชิตา ซึ่งรู้จักมักจีกันเป็นอย่างดี เพราะสาวอ้ำเป็นพรีเซนเตอร์โปรตีนเจลลี่ให้กับแบรนด์อยู่นั่นเอง ความน่ารักเป็นกันเองทำให้อ้ำเป็นที่รักของผู้คนรอบตัวใครๆล้วนอยากมอบสิ่งดีๆในกับเธออยู่เสมอ ด้านแฟนคลับร่วมอวยพรวันเกิดสาวอ้ำใต้โพสต์ดังกล่าวจำนวนมาก แถมแซวว่าขอไปช่วยแกะดอกไม้ช่อนี้ด้วยได้ไหมเนี่ย อาทิ มีความสุขมากๆตลอดไปนะคะพี่อ้ำ ปีนี้ได้หลายช่อเลยแกะกันสนุกเลยทีนี้ มีความสุขมากๆนะคะ คุณอ้ำของขวัญจากบอสหน่อยน่ารักมาก เป็นวันเกิดที่สวยงามมากค่ะปีนี้ หน้าเด็กมากสุขสันต์วันเกิดนะคะ ได้เงินหลายช่อเลยคุณนายอ้ำ ดอกไม้ช่อนี้สวยที่สุดในโลก